แพร่ข่าวออนไลน์ สื่อออนไลน์ของคนแพร่ วรวัจน์ ภูวษา รุดให้กำลังใจเจ้าหน้าที่และผู้ป่วย ญาติผู้ป่วยทันทีหลังเหตุไฟไหม้ตึกไมตรีประชาชั้น สอง โรงพยาบาลแพร่ คนไข้ปลอดภัยดีค่ะ เมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที วันที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ศูนย์นเรนทรแพร่ สายด่วน หนึ่งหกหกเก้า แจ้งว่า มีเหตุไฟไหม้ที่ตึกไมตรีประชาชั้น สอง โรงพยาบาลแพร่ อำเภอเมืองจังหวัดแพร่ หลังจากที่ได้รับแจ้ง นายชัยสิทธิ์ ชัยสัมฤทธิ์ผล รองผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ นายสุริยา อินต๊ะนอน นายกเทศมนตรีเมืองแพร่ สั่งให้งานป้องกันเทศบาลเมืองแพร่ จัดรถดับเพลิงของเทศบาลเมืองแพร่ และรถดับเพลิงองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นใกล้เคียงร่วมกว่า ยี่สิบ คัน ออกตรวจสอบที่เกิดเหตุทันที พบว่าไฟได้ไหม้ที่ตึกไมตรีประชาชั้น สอง โรงพยาบาลแพร่ ซึ่งมีกลุ่มควันลอยขึ้นจำนวนมาก จากนั้นเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลแพร่ หน่วยกู้ภัยแพร่ และพลเมืองดีร่วมเคลื่อนย้ายผู้ป่วยจากตึกไมตรีประชาออกไปยังที่ปลอดภัย โดยมีแพทย์หญิงวิราวรรณ ศรีงามวงศ์ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลแพร่ พร้อมเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลแพร่ให้เคลื่อนย้ายผู้ป่วยไปยังที่ปลอดภัย ซึ่งได้นำผู้ป่วยจากชั้น สาม ชั้น สี่ และชั้น ห้า ออกไปตามจุดต่างๆอย่างฉุกละหุกค่ะ ทางด้านเจ้าหน้าที่ดับเพลิงได้นำรถดับเพลิงสแตนบายจำนวนหลายคัน และขึ้นไปดับเพลิงจุดที่เป็นต้นเพลิง พบว่าเป็นห้องเก็บอุปกรณ์ทางการแพทย์ ใกล้กับที่พักของเจ้าหน้าที่หมอพยาบาล จากนั้นใช้เวลาไม่นานจึงควบคุมเพลิงไว้ได้ พบว่าห้องดังกล่าวได้รับความเสียหาย จากนั้นร้อยตำรวจโททศพลยศศรีใจ ร้อยเวรสภ.เมืองแพร่ จะได้ประสานเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานจังหวัดแพร่ตรวจสอบสาเหตุที่แท้จริงอีกครั้งหนึ่งค่ะ สำหรับเหตุการณ์ในครั้งนี้เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลแพร่ได้รับคำชมอย่างต่อเนื่อง เจ้าหน้าที่พยาบาลหมอและทุกฝ่ายไม่ทิ้งคนป่วย ช่วยเหลือกันอย่างเต็มที่แม้กระทั่งเจ้าหน้าที่กู้ภัยยังบอกว่าเหนื่อยมาก ยอมใจและชื่นชมเจ้าหน้าที่ทุกคนเลยค่ะ ที่ช่วยกันเคลื่อนย้ายคนป่วยจนครบทั้งห้าชั้น ด้วยคนป่วยปลอดภัยทุกคนโดยระหว่างเกิดเหตุนายวรวัจน์ เอื้ออภิญญกุล ผู้สมัครสสแพร่เขตสาม และยุ้ยนางภูวษาสินธุวงศ์ ผู้สมัครสสแพร่เขตหนึ่ง ได้เดินทางไปให้กำลังใจเจ้าหน้าที่และผู้ป่วย ญาติผู้ป่วย ซึ่งหลังจากนี้ทางนายสมชัยเลิศประสิทธิพันธ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่จะลงพื้นที่ตรวจสอบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ตอนนี้ผู้ป่วยนี่เคลื่อนย้ายออกไปหมดเลยใช่ไหมครับ
หมดแล้วหมดแล้วครับหมดแล้ว ย้ายออกเรียบร้อยหมดแล้วครับ
เพราะว่าผม ส่งไปประมาณ
ยังช้ายังช้าอยู่ครับทีมงานได้เร็วมากกว่าเดี๋ยวท่านผู้ว่าจะมาแถลงการ ชั้นหนึ่ง
ทีมงาน ได้ของแพทย์ไหม
นะตอนนี้กำลังเช็คยอดว่า มาเนี่ยมีกี่คนสิบคนออกมาครบสิบคนไหม
เชิญของแพทย์วสิบห้าชั้นหนึ่งที่ประชาได้ครับ
ไฟสงบเรียบร้อย ก็สิ่งที่ต้องรู้ก็คือ ตำรวจเข้าพิสูจน์ก่อนฐานกำลังเข้ามาก็จะเป็น ตอนนี้ต้องรู้ของยอดว่าจำนวนรถ
มันเป็นห้อง
ก็พี่ยุ้ยคิดว่าถ้าอย่างน้อย ของสนใจอย่าง ที่นอนแบบ อ๋อได้ได้
ชั้นสองดู